จากมานานคิดถึงจังเลย หอมเจ้าเอ๋ยละอองท้องถิ่น อยากกลับไปแนบโซบไปดิน บ้านรำพึงคิดถึงเสมอ อัสดงอาทิตย์กล่าวลา คืบคลานมาคือคิดถึงเธอ คืนเหน็บหนาวอีกแล้วสิเออ บ้านรำพึงคิดถึงไม่สาง สวัสดีครับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆลูกหลานทั้งหลาย ก็วันนี้มาเจอกันอีกวันหนึ่ง ช่วงนี้เจอกันบ่อย เพราะว่าคนแก่ไม่รู้จะทำอะไร เช้าขึ้นมาพอทำงานบ้านส่วนตัวทำธุระส่วนตัวทำไปทำต้นไม้ไปดูหญ้าดูใบไม้ใบหญ้าอะไรเงี้ยแล้วก็มาคุยกัน อันนี้ลุงวันได้นี่มาใหม่มาอวดนะ <laughs> ว่ามีของอวด ลุงวันได้ไมโครโฟนใหม่ นี่ ใช่ไหม เอ่ออันเก่ามันเสีย ที่จริงอะไมโครโฟนมันดีนะอันเก่ามันจะเป็นแบบนี้ นี่ นี่อันเก่ามันจะเป็นแบบนี้ แต่เผอิญเนี่ยลุงวันจะเอาไอ้ตัว receiver เนี่ยตัวรับเนี่ย ก็เสียบไปแล้วตรงนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนติดเสื้อ แต่วันหนึ่งเนี่ยลุงวันดันเฟอะฟะเฟอะฟะก็คือซุ่มซ่าม ดันไปทำไอ้นี่มันตก ใช่ไหม ตกไอ้ไอ้ตัว receiver ตกมันก็แตกเลยเสียลุงวันก็ใช้กาวติด แต่มันก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าน่าจะเสียข้างในนะ เพราะว่าอันนี้ลุงวันซื้อมาชุดหนึ่งนี่ ก็ประมาณ ร้อยหนึ่งไอ้นี่ไม่น่าจะถึงด้วยล่ะเนี่ยส่วนอันนี้ก็ก็การทำงานก็คล้ายกัน ไอ้ตัวนี้เราก็เสียบอันนี้มันเป็นเขาเรียก Type C น่าจะเป็นนี้ให้มันเนี่ยเนี่ย นะ มันจะเป็น Type เขาเรียก Type C ไอ้ไอ้ไอ้ตัวที่จิ้มตามไอ้โทรศัพท์เนี่ยมือถือเนี่ยมันจะมีอยู่สองสามแบบ ก็มีของ iOS ก็คือ iPhone อันนี้ก็จะมี แล้วก็ ก็จะมีแบบ Android Android ก็จะมีไอ้ตัวเนี้ยที่เสียบหูฟังกับเสียบไมโครโฟนเนี่ยมันจะเป็นรูปคล้ายๆกับ ยู เอส บี แต่เป็น mini ยู เอส บี ส่วนอันเนี้ยเขาเรียกว่า Type C Type C ก็คือจะกลมๆ ปัจจุบันนี้ Type C ก็นิยมนะ อันนี้ลุงวันก็ซื้อมาใหม่ นะซื้อมาเล่นอย่างนั้นแล้วไม่ไม่ได้ลุงวันไม่ได้ซื้อของแพงซื้อของธรรมดานี่แหละแต่อันนี้ก็จะดีหน่อยชาร์จ เสียบชาร์จในนี้ได้เลยเนี่ยไฟกระพริบกระพริบนะของเล่นคนแก่ อันนี้ก็มีกล่องเก็บนะส่วนอันนี้ก็ ตัวไมโครโฟนเนี่ยมันดีแต่นี้ถ้าเราจะหาอันเนี้ยมันไม่ได้มันต้องความถี่มันต้องได้กัน เสียก็ซื้อเพราะเราไม่ได้ซื้อของแพงเราไม่ได้ซื้อของแพงอะไรมากมายก็ ร้อยสองร้อยก็ก็ได้ใช่ไหมก็เล่นได้ เอาไว้ ทำไลฟ์แต่ลุงวันก็ไม่เคยไลฟ์สดทุกทีนะ ก็เนี่ยทำเป็นคลิปอย่างเงี้ยนะวันนี้จะคุยเรื่องการใช้จ่ายของคนแก่ เพราะว่าลุงวันเนี่ยออกไปหน้าบ้านเนี่ยเจอไอ้เนี่ยทุกวันเจอไอ้ใบปลิวที่เป็นนามบัตรของไอ้บริษัทเงินด่วนน่ะ เนี่ยมันมานั่นทุกวันเลยมันมาทิ้งหน้าบ้านทุกวันจนรำคาญแต่ว่าก็นั่นน่ะเรารำคาญไปก็ไม่ได้อะไรคือ คือ อยู่หน้าบ้านเราก็เก็บมาซะนะเก็บมาทิ้งถังขยะหรือเก็บมาสะสมขายเป็นกระดาษจับกระดาษอะไรได้ ทีนี้ ลุงวันจะคุยเรื่องว่าการใช้จ่ายของคนแก่เนี่ย ของคนสูงวัยเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไม่ค่อยได้ซื้ออะไรที่มัน ฟุ่มเฟือยมากเหมือนสมัยวัยหนุ่มนะ วัยหนุ่มเนี่ยลุงวันก็ซื้อบ้าบอแล้วก็ไม่รู้ซื้อบางทีก็ซื้อมาทิ้งเป็นขยะที่บ้านโดยเฉพาะของไอ้เพื่อน China made stuff ก็คือพวกของที่มาจากเมืองจีน อะไรลักษณะเนี้ยแล้วเราก็ซื้อมาเห็นว่ามันใหม่มันสวยอ่ะซื้อมาซื้อมาบางทีก็ได้ใช้ครั้งสองครั้ง นะซึ่งคนแก่เรามักจะเป็นแบบเนี้ย และอันที่สอง อันนี้อันนี้คนแก่เกิดจากความอยากนะเดี๋ยวอันที่สองนี่เกิดจากการ ถูกล่อลวงให้ซื้อ เกิดจากความความหลงไหล อย่างเช่นไปเจอของในเว็บโอ้โหราคาถูกนะของโอ้โหซื้อตลาดนี่สองร้อยไอ้นี่หกสิบบาท อ่าก็สั่งมาบางทีก็โดนล่อลวงไปอะไรมั่งบางทีเจอสั่งของได้ของอะไรมาก็ไม่รู้ใช่ไหมแล้วเขาลือว่าได้ของแบบนั้นแต่ว่าคุณภาพไม่ใช่อย่างที่โฆษณาไว้อะไรเงี้ยก็เคยมีนะ อย่างเช่นลูกหลาน อยากได้โทรศัพท์ไอ้ยายที่อยู่บ้านนะเพราะพ่อแม่ไปทำงานต่างจังหวัดนะ ไอ้ยายย่าปู่ย่าตายายก็อ่าเดี๋ยวซื้อให้พอไปเห็นในในเว็บใน คลิปนะหรือในไลฟ์สดก็เอามาซื้อเลยสั่งเลยก็เคยมีนะไอ้ที่ว่าสั่งของราคา สองพัน อย่างเงี้ย เนี่ยบอกว่าหกสิบเก้าโอ้โหตายายก็ไปไปอะไรเขาเรียกไป F หรือไปอะไรก็ไม่รู้ แต่พอ F เข้ามาจริงๆหรือว่าก็คุยเข้าไปในไลฟ์สดจริงๆว่าไม่ใช่หรอกใช่ไหมเอาของราคา เอ่อสองพันห้าโอ้โหสองพันห้าก็ อ่าก็ยังได้แต่จริงๆในร้านน่ะ มันก็แค่พันเก้าพันแปดอะไรเงี้ยแต่นี่บางทีคนแก่เราไม่ได้ดู ใช่ไหมเราไม่ได้ดูในเราไม่ได้เปิดเว็บดูไม่ได้เปิด Shopee ไม่ได้เปิดไอ้แพลตฟอร์มอะไรที่ขายของ ก็หลงเชื่อบางทีโทรศัพท์มือถือนะ เอ่อมันบอกว่าหกสิบเก้าแต่พอไลฟ์พอ F ไปจริงๆมันก็กลายเป็น สองพันสามร้อย ใช่ไหมทั้งทั้งที่ใน ในเว็บไซต์อ่ะมันหรือว่าในตามร้านอ่ะมันขายกันแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย อะไรเงี้ยก็ถูกหลอกเพราะงั้น คนแก่ก็ต้องระวังนะบางทีไปโดนหลอกอะไรแบบเนี้ย ก็จะมาเตือนกันว่า เอ่ออย่าให้ความหลงเนี่ยเข้ามา อีกอันหนึ่งความโลภ ก็คือโอ้โหแบบใครชวนลงทุน อ่าก็โลภนะลงทุนพันหนึ่งได้พันห้าลงทุนพันหนึ่งได้แปดพันอะไรเงี้ยก็ทำให้เกิดความหลงความโลภนะก็เสียเงินมาเยอะแล้วนะเพราะงั้นก็เตือนเตือนกับพวกที่สูงวัยทั้งหลายด้วยกันนี่แหละสูงวัยด้วยกันนี่แหละก็อย่าไปเชื่อเขาให้มากก็ตั้งสติให้ได้ นะครับ ประการที่สี่เวลาคน คนสูงวัยเนี่ยซื้อของเนี่ย บางทีนี่เราซื้อของออนไลน์นี่เราไม่ได้เห็นนะ ไม่ได้เห็นของ ใช่อ่านึกว่ามันจะดีแต่พอมาแล้วมันก็เหมือนกับคุณภาพยังไม่ได้อะใช่ไหมก็ก็ลองดูแล้วกันเวลาซื้อข้าวซื้อของนะบางที เราพอแก่แล้วเราไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นไง เราก็ต้องเอ่อต้องตั้งสติดีๆอะไรเงี้ยก็มาคุยกัน ก็เนี่ยวันนี้ เอ่อลุงวันซื้อนี่มาใหม่ ก็ตั้งสติแล้วล่ะว่า ราคาเนี้ยมันจะให้เท่าเท่าราคา สามพันห้าร้อย มันก็ไม่ได้แต่ที่ไอ้นี่จริงๆถ้าถ้าเป็นของที่มีแบรนด์เนมหน่อยนะมันก็จะราคา นี่แหละ สามพัน สามพันห้าร้อย สี่พัน ประมาณนี้แต่นี่ก็เป็นเอ่อ China Made ก็เอาเป็นว่าเหมือนกับ ถ้าเป็นภาษาของของพวกผลิตของพวกขายของตามออนไลน์เขาบอกของเทียบ ก็คือไม่ใช่ของแท้ว่างั้นโอ้โหของแท้แพงนะแต่จริงๆแล้วคุณภาพมันก็ใกล้เคียงกันแล้วลุงวันเคยลองใช้แล้วล่ะ แต่อันเนี้ย ลุงวันซื้อมาลองเล่น กีตาร์ แต่ปรากฏว่าเสียงกีตาร์ดีนะแต่เสียงพูดเสียงร้องเนี่ยมันดังเกินไปเพราะว่ามันอาจจะอยู่ใกล้ปากด้วยและอาจจะเป็นไมโครโฟนที่มันมีที่มัน sensitive นะไว ไวต่อเสียง ก็ไม่ดีหรอกแต่ใช้พูดได้ดีแต่นี่ลุงวันไม่ได้ใช้ไมค์นะ อ่า ก็เพราะว่าไอ้ไอ้กล้องเนี่ยเผอิญมันเป็นกล้อง ดี กล้องลูกให้มา ใช่ไหม เป็นไอ้นั่นนะไม่ใช่กล้องมือถือที่ติดกับกล้องอะลูกให้มามันก็เลยไวแต่เสียงหน่อย เอ่อพอระยะหลังๆสิบห้าปีผ่านมานี่ลุงวันไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อมือถือเองเลยนะแต่เจ๊งบ่อยมาก พอเจ๊งก็ลูกหลานให้มั่งอะไรมั่งเนี่ยก็ และของลุงวันจะเจ๊งบ่อยก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะด้วยความมือมือคันนะก็ไปกดนู่นกดนี่บางทีก็เจ๊งบ่อยนะของแม่บ้านเขาใช้โอ้โหเป็นสิบปีเขายังไม่เจ๊งไอ้ของเรานี่สิบปีนี่ใช้ไปสี่สี่เครื่อง ก็เลย ตัดใจซื้อมาลอง นะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าลุงวันจะลองไมโครโฟนนี้หน่อย นะเนื่องจากไมโครโฟนอันเนี้ย มันเสียไปแล้ว นะไอ้ไม่ไอ้ไอ้ตัวไมโครโฟนไม่เสียแต่ตัว receiver มันเสีย ตัวตัวรับนะตัวรับสัญญาณจาก จากไมโครโฟนน่ะมันเสีย ก็วันนี้ เอามาอวดเฉยๆเดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะเสียงดีกว่านี้นะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ กี่ร้อนกี่หนาวกี่หมื่นร้าวรานไม่เคยสถานทุกเส้นทาง สู้ทนสร้างฝัน ถึงวันรุ่งรางจะแบกไปถมความทุกข์ระทม ไม่ จำเป็นต่อคำสัญญา รั้วชายคาที่แสนรื่นรม ผ่านผู้พังเสสังสุดโทม จะ กลับไปเอาใจซ่อมแซง จะ กลับไปเอาใจซ่อมแซง